มาชมเนื้อที่ออก โซนนี้อีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเนื้อที่ ค่อนข้างจะฉ่ำ ถ้าเรามอง ด้วยกล้องส่องด้วยกล้อง ที่มี ส่วนขยายนะครับตั้งแต่10ขึ้นไป ก็จะมีความฉ่ำ ของเนื้อพระอยู่ตลอดเวลา อย่างที่ องค์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ชี้ให้เห็นว่า เม็ดแดง ซึ่ง ถ้าเป็นเนื้อที่ออกโทนนี้แล้วไม่มี ส่วนผสมของ หนักไปทางน้ำมันนะครับก็จะมีเนื้อ แดงที่ออกจะไม่เหมือนกับเนื้อแดง ของ โทนอื่นนะครับก็จะเป็นเนื้อแดงที่สด ไม่ว่าจะเป็น องค์ไหนก็ตามนะครับซึ่งผมจะได้นำมา ให้บรรดาเพื่อนๆ ที่เป็นญาติธรรมที่สนใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับ เนื้อของพระสมเด็จ ให้บรรดา ญาติธรรมได้รับทราบกันนะครับ ซึ่ง จะสังเกตได้ว่าองค์นี้นะครับจะมีคราบแป้งที่ผุดขึ้นมา จากองค์พระ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นคราบที่ผุดขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ จะไม่ ได้ หนาเหมือนกับ เป็นคราบแป้งที่โปะด้านหน้าเหมือนกับ ที่เราเคยเห็นผ่านตามา พระสมเด็จ ก็เป็นอะไรที่แปลกนะครับคือถ้ามีส่วนผสม หรือมี มวลสารที่ผสม มีน้ำมันที่ผสมอยู่ในเกณฑ์ที่ จุดหนึ่งนะครับก็จะทำให้ สีสันของเนื้อขององค์พระเปลี่ยนแปลงไป เช่นเนื้อสีแดงก็จะออกเป็นสีแดงสดนะครับไม่ได้เป็นสีแดงเก่า เหมือนกับที่เราเคยเห็นในบาง เนื้อที่ผ่านมา จึงไม่แปลกนะครับว่า บางท่าน เห็นพระสมเด็จแท้ๆ คือพอไปติดตาหรือมองจนติดตากับ เนื้อใดเนื้อหนึ่ง พอไปเจอเนื้อที่ ออกมาค่อนข้างจะสดหน่อยหนึ่งก็จะมองแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ จึงเป็นทำให้ คนที่ ไม่ศึกษาโดยถ่องแท้ อาจจะทิ้งพระสมเด็จ ที่แท้ๆไป ได้อย่างง่ายดายนะครับโดยอาจจะไปมองว่า มวลสาร ของพระสมเด็จจะต้องเก่ากว่านี้จะต้องเป็นลักษณะ ที่ถ้าสีแดงก็เป็นสีแดงเม็ดแดงก็จะเป็นเม็ดแดงที่ แดงเก่าๆเลยนะครับ นั่นก็เป็นความ เชื่ออย่างหนึ่งของคนที่ อ่านตำรับตำราหรือศึกษาตามตำรับตำรามานะครับ แต่ ในทางกลับกันนะครับ พระสมเด็จ เวลาเรามองเนื้อของพระสมเด็จไม่ว่าจะเป็น เนื้ออะไรก็ตามเนื้อโทนไหนก็ตามนะครับ เราก็จะได้เห็นจุดจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือ จะดูว่าเก่า ก็ไม่ใช่เก่าจะดูว่าใหม่ก็ไม่ใช่ใหม่นะครับ แต่จะมีเนื้อที่สดใสอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือ พระสมเด็จวัดระฆังนั่นเอง โดยสัดส่วนในการผสมของแต่ละครั้ง จะมีสัดส่วนที่ไม่เหมือนกันครับ ถ้าเป็นยุคต้นๆเราก็จะเห็นว่าเนื้อขององค์พระ ก็จะเป็นเนื้อที่เก่า ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ด สีต่างๆก็จะดูแล้วเป็นลักษณะที่เรามองแล้วว่าเก่านะครับ เพราะอะไรเพราะหนึ่งในส่วนผสมของน้ำมันที่เข้ามาผสมในองค์พระ ไม่มี หรือมีก็มีน้อยนะครับเพียงแค่ว่าเอามาผสมเพื่อให้ เนื้อหามวลสารจับกัน ให้แน่นเฉยๆนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าเรา มี ตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายเราก็จะนำมาเทียบกัน ในส่วนของยุคกลางก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับยุคกลางก็เป็นพระที่ ค่อนข้างจะ มีเนื้อที่หลากหลายเป็นเนื้อที่มีส่วนผสม บางองค์อาจจะหนักไปทางน้ำมันตังอิ้วบางองค์อาจจะหนักไปทาง ว่าน สดมากกว่านะครับแต่ส่วนของ ที่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ย ขององค์ที่แล้วกับองค์นี้ จะเป็นลักษณะของว่านสดกันแล้วก็ผสมกับน้ำมัน ตังอิ้วเข้าไปนะครับก็เลยทำให้สีสันดูเหมือนกับ สดๆอยู่อาจจะไม่เหมือนกับเก่าไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีอะไรก็ตามที ก็เป็นที่ไปที่มาในจุดของตรงนี้นะครับ ก็อยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ให้มีความเข้าใจในเบื้องต้นกันให้ชัดเจนก่อนสำหรับคลิปนี้ ก็นำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้